Let's rock.
สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับ The Racer Benz กับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวสงครามเดือดรุมสกัม สี่สิบ ชีวิตบนสนามบอล ก่อนอื่นนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนผู้ใจดีนะครับที่คอยสนับสนุนให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับเขาเนี่ยมีการแจกเสื้อของเมสันเมาส์นะครับเป็นเสื้อเชลซีพร้อมสกรีนเบอร์สิบเก้ากับสกรีนชื่อของเมสันเมาส์ลงไปด้วยนะครับยังไงก็ดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ทำฟาวล์สามสิบสี่ครั้งเจ้าบ้านทำไปสิบเก้าครั้งทีมเยือนสิบสามครั้งมีการแจกใบเหลืองไปสิบสามใบใบแดงอีกห้าใบและใบเหลืองแรกของเกมเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงที่เพิ่งจะเคลียร์เริ่มเกมในครึ่งเวลาแรกเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเกมเดือดถึงขนาดต้องทดเวลาบาดเจ็บถึงสิบนาทีแถมสี่ใบแดงสุดท้ายของเกมเกมนี้ครับเกิดขึ้นในช่วงที่เวลาจบลงไปแล้วผู้ตัดสินนั้นเป่าหมดเวลาไปแล้วแต่คู่นี้ยังไม่หยุดความเดือดนะครับและเกมการแข่งขันเป็นเกมการแข่งขันของลีกใหญ่ยุโรปนะครับอย่างลีกโปรตุเกสซึ่งเป็นคู่ระหว่าง เอฟ ซี ปอร์โตเจอกับ Sporting Lisbon อีกด้วยนะครับเป็นการแข่งขันที่เอสตาดิโอโดดากราวนะครับและคู่นี้เนี่ย ก็มีความดุเดือดเลือดพล่านกันเป็นอย่างมากครับและความร้อนระอุที่เกิดขึ้นหลังจบเกมนี้ครับมีชายที่ชื่อว่าเปเป้ปอประมุขเป็นแกนนำอยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมก่อนเกมการแข่งขันนะครับตอนนี้เนี่ยปอร์โต้นำเป็นจ่าฝูงของลีกโปรตุเกสอยู่นะครับส่วนทีมเยือนเนี่ยคือ Sporting Lisbon นะครับก็คือเป็นรองจ่าฝูงนั่นแหละซึ่งมีแต้มตามหลังปอร์โต้อยู่ที่หกคะแนนเพราะฉะนั้นครับเกมนี้มันสำคัญมากๆกับทั้งสองทีมและนี่เป็นการพบกันครั้งที่สองร้อยสี่สิบเอ็ดของทั้งสองฝ่ายด้วยครับ โดยในเกมนี้ครับมาสุดร้อนระอุอย่างที่ได้บอกไปครับแฟนบอลเนี่ยร้องเพลงบลัฟกันไปบลัฟกันมาตั้งแต่ก่อนเกมการแข่งขันในเกมก็มีนะครับและพอเขี่ยมาปุ๊บทางด้านของแมทเทอุสนะครับผู้เล่นของ Sporting Lisbon นั้นถูกใบเหลืองไปตั้งแต่ไม่กี่วินาทีครับและจากนั้นมาครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเป็นเปาลินโญ่เนี่ยสามารถทำประตูขึ้นนำไปได้ครับลิสบอนมายิงที่บ้านของปอร์โตไปได้แล้วนะครับนาทีที่แปดเท่านั้นครับจากนั้นมาครับก็มีใบเหลืองที่สองเกิดขึ้นครับจากเซบาสเตียนโกสเตสนะครับซึ่งโกเตสคนนี้ครับโอ้โหเป็นขาประจำครับไม่เหลืองก็แดงเป็นขาประจำอยู่แล้วนะครับจากนั้นมาครับก็เป็นนูโน่ซานโตสครับยิงให้กับลิสบอนเนี่ยนำไปครับนาทีที่สามสิบสี่เป็นสองต่อศูนย์ครับแต่ว่านั่นของฟาบิโอเวียร่าก็มาตีตื้นได้เป็นหนึ่งต่อสองแล้วก็มีใบเหลืองจากเปเป้และก็โอตาวิโอสองนักเตะของปอร์โตและก็โอตาวิโอนั้นโดนใบเหลืองพร้อมกับริคาโดเอสกาโยนั่นเองครับครึ่งแรกเนี่ยมีใบเหลืองเกิดขึ้นแล้วห้าใบครับ คือเวลาหลังครับเริ่มเวลามาเพียงแค่สี่นาทีเท่านั้นนะครับก็เป็นสเปนโกเตสคนเดิมครับถูกเหลืองแดงไปและจากนั้นมาครับโอ้โหเริ่มร้อนระอุเลยครับเปาลินโยโดนเหลืองนูโน่ซานโตสโดนเหลืองชูอัลเปาลินยาโดนเหลืองจากนั้นมาครับนาทีที่เจ็ดสิบแปดเนี่ยปอโต้ตีเสมอได้ครับจากเมดีตาเรมี่นะครับตีเสมอได้เป็นสองต่อสองจากนั้นมาครับฟาบิโอเวียร่าโดนใบเหลืองเปเป้โดนใบเหลืองจนกระทั่งหมดเวลาการแข่งขันครับทดเวลาบาดเจ็บไปสิบนาทีเกมเนี่ยมันเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสปอร์ติ้งเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะแบ่งแต้มกันไปหนึ่งต่อหนึ่งครับโดยถ้าย้อนกลับไปครับในช่วงที่แบบเกือบจะหมดเวลาแล้วนะครับเป็นจังหวะที่อันโตนิโออาดานครับนายทวารของลิสบอนเนี่ยโชว์ super save ครับบอลนี่ลอยกลางอากาศและก็เปเป้ครับจอมโหดคนนี้กระโดดโถมเข้ามาโขกเต็มๆและก็โดนเจ้าปาริญญาเนี่ยที่กระโดดเคลียร์บอลเตะเข้าที่ใบหน้านะครับจังหวะนั้นเรียกว่าโหแทบจะหลับกลางอากาศกันเลยทีเดียวครับเปเป้เนี่ยล้มลงไปนอนกองกับพื้นแต่ผู้ตัดสินเนี่ยก็ปล่อยให้เกมดำเนินต่อไปเปเป้เนี่ยก็โหเอามือกุมไปที่หน้าพร้อมกับความเจ็บปวดทุรนทุรายครับแล้วก็เกมเนี่ยเตะกันต่อไปจนกระทั่งผู้ตัดสินนั้นเป่าหมดเวลาแล้วพอเสียงหวีดเป่าหมดปุ๊บเหมือนเป็นการกระตุ้นให้กับเปเป้เนี่ยเอาวะเอาเว้ยหมดแล้วต้องทำอะไรสักอย่างนะครับเหตุการณ์ชุลมุนมันก็เกิดขึ้นครับบริเวณหน้าปากประตูเมื่อเปเป้และก็เพื่อนร่วมทีมปอโต้เนี่ยและตัวถึงตัวสำรองนะครับเข้ามารุมล้อมผู้ตัดสินอย่างชูอัลปินเฮโยวัยสามสิบสี่ปีคนนี้ครับและจากนั้นครับก็เกิดการตะลุมบอลเกิดขึ้นลามไปทั่วสนามเอสตาดิโอโดดากราวของปอโต้ครับและก็มีคนประมาณสักสี่สิบคนอยู่ในสนามที่ลงมาตะลุมบอลกันชาวปารินยาและบรูโน่เนี่ยนักเตะของสปอร์ติ้งโดนใบแดงไล่จากสนามไปครับเช่นเดียวกับออกุสตินมาเชซินของปอโต้แล้วก็การตะลุมบอลครั้งนี้ครับเปเป้เนี่ยรอดพ้นจากใบแดงแต่หลังจากที่โดนลากออกไปครับเขาห้ามตัวเองไม่อยู่ครับเปเป้ปั๊มมกเลือดร้อนอยู่แล้วนะครับเขาเนี่ยกลับไปอีกครั้งครับเปเป้เนี่ยโดนรั้งเอาไว้แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ไหวเลยครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เลย ไปมีเรื่องกับทางด้านของมาเทอุสไลส์นะครับซึ่งก็มีการตอบโต้กันอย่างโหดมากครับเจ้าที่สนามครับทำการควบคุมบอลบอยของปอโต้ซึ่งบอลบอยคนนี้เนี่ยก็ลงไปด้วยเหมือนกันนะครับบอกแล้วครับว่าเกมนี้เนี่ยมันมั่วซั่วตัวเหลงลุมปุ่มบอลเยอะมากครับเปเป้ก็ไม่ยอมใครสุดท้ายนะครับคู่นี้เนี่ยโดนกันไปห้าใบแดงครับ โหดสุดๆนะครับแล้วก็ทางสมาคมฟุตบอลของโปรตุเกสเนี่ยบอกเลยนะครับว่าจะมีการลงโทษย้อนหลังอย่างแน่นอนแล้วก็เกมนี้ครับจบกันไปเนี่ยแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนก็ต้องมาดูนะครับว่าจะมีบทลงโทษอะไรกันหรือเปล่าระหว่างปอร์โต้และก็ลิสบอนคู่คุณนี้ครับคิดเห็นยังไงกับเกมเกมนี้โอ้โหเกิดขึ้นกันครับสิบเอ็ดเหลืองกับอีกห้าใบแดงฟาวล์ถึงสามสิบสี่ครั้งแบบนี้นึกว่าสงครามกันไปเลยครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของสงครามเดือดรุมสกรรมสี่สิบชีวิตบนสนามบอลเรื่องเด็ดเจ็ดยับโดยเดซเบวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ